เพราะบางคนหัวช้าบางคนหัวไว หลายๆคนนะชอบเขียนมาบอกว่าทำทุกอย่างตามคำแนะนำแล้วทำไมยังปิดดีลไม่ได้ยังขายไม่ได้อีกใช่ไหมยกตัวอย่างง่ายๆนะเหมือนเป็นนักเรียนนะคะจะเข้าห้องเรียนแล้วคิดว่าเราตั้งใจเรียนเต็มที่แล้วเราต้องเข้าใจนะคะว่าการรับข้อมูลจากอาจารย์ไม่เท่ากันเพราะบางคนหัวช้าบางคนหัวไวคนหัวไวบางคนรับข้อมูลจากอาจารย์แล้วก็ยังไปอ่านหนังสืออีกนะหรือไปติวเพิ่มเติมอีกเขาก็ได้เกรดที่ดีถูกไหมบางคนเป็นคนหัวช้าไม่ยอมอ่านหนังสือมาฟังอาจารย์สอนอย่างเดียวก็ไม่เข้าใจแล้วและกลับบ้านไปก็แค่ทำการบ้านเสร็จแล้วก็นอนแต่เขาก็คิดว่าเขาทำเต็มที่เหมือนกันนะตั้งใจฟังเหมือนกันนะทำตามคำแนะนำเหมือนกันนะอย่างเงี้ยค่ะเปรียบเทียบก็เหมือนคนที่มาเรียนนะการเป็นนักขายอสังหาริมทรัพย์กับ The Propemy อย่างเงี้ยค่ะเรามีคลาสพื้นฐานนะคะเพื่อจะปูพื้นฐานให้แน่นบางคนก็รู้สึกว่าเออฉันรู้แล้วฉันก็เรียนแค่แบบฟังผ่านๆไปบางคนตั้งใจเรียนเต็มที่นะคะเพื่อจะให้มีพื้นฐานให้แน่นแล้วก็มาเรียนคลาส Ultimate Luxury Real Estate Agent อย่างเงี้ยเขาก็มีการถามคำถามแล้วก็ค้นหาข้อมูลด้วยแล้วก็เอาไปลงมือทำด้วยเขาก็ย่อมจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เรียนผ่านๆพื้นฐานก็ไม่แน่นพอมาเข้าห้องเรียนก็ไม่ค่อยถามให้ทำเวิร์กช็อปก็ไม่ค่อยทำอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราถามตัวเองจริงๆว่าทำตามคำแนะนำที่ว่าทำจริงๆไหมแล้วทำถูกต้องหรือเปล่านะคะมันมีจุดไหนที่ผิดเพี้ยนไปไหมถึงบอกว่าคนที่จะทำอะไรก็ตามต้องมีคนที่เป็นที่ปรึกษาหรือ consult ไงคะถึงจะประสบความสำเร็จเพราะว่าคนอื่นจะมองเห็นว่าจุดไหนที่เราผิดพลาดไปและเขาก็จะแนะนำเราได้เพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่จะบอกว่าเราทำเต็มที่แล้วทำไมปิดการขายไม่ได้เราดูก่อนว่าเราทำเต็มที่จริงๆไหมเรียนรู้พื้นฐานแน่นหรือยังเราได้ปรึกษาใครหรือยังก่อนที่จะโทษว่าทำแล้วไม่สำเร็จค่ะ